กรณีที่กระทิงแดงถูกไหมฮะมีการปรับขึ้นราคา อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็น point บวกกับ OSP หนีไปเพราะราคามันแพงอ่ะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องกลับมาตัวที่2เนี่ยนะครับ เป็นลงทุนระยะสั้นก็ได้กลางก็ได้ยาวก็โอเคเป็นตัวที่ ยังแหลกกาดของกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม
ดังนั้นครับ
ครับ
นะคุณอาทิตย์เลือกหุ้นเด่นมาฝากเราในวันนี้เนี่ยเป็นหุ้นเด่นสเปคแบบไหนหุ้นเด่นเล่นสั้นหรือว่าหุ้นเด่นเอาไว้ทยอยเก็บในระยะกลางยาวครับคุณอาทิตย์ครับ
ให้ทั้งสองแบบเลยครับนะตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยหุ้นเด่นเล่นสั้นนะครับหุ้นเด่นเล่นสั้นนะผมเลือกเป็น OSP ให้ละกัน
อืม
นะครับเป็น OSP นะครับ
โอสถสภาครับ
ใช่ฮะ คือ ถ้าเอาเป็นธีมก็คือ seasonal แหละนะครับที่ผมให้ไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีปัจจัยบวกอีก 4-5 ข้อที่ผมให้ไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นธีมในการลงทุนนะครับแต่ว่า story ที่ทุกคนเริ่มพูดกันเยอะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นทางคุณยุทธนาเองก็เรียนเชิญนักวิเคราะห์ที่เขาดูอุตสาหกรรมเครื่องดื่มมาพูดให้ฟังหลายท่านเหมือนกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็พูดเป็นประเด็นคล้ายๆกันนะครับกับกรณีที่กระทิงแดงถูกไหมฮะมีการปรับขึ้นราคา อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็น point บวกกับ OSP นะครับ
อืม
เพราะปีที่แล้ว M150 ซึ่งเป็น Product Champion ของ OSP เนี่ยขึ้นราคา 12 บาทอยู่เจ้าเดียวจาก 10 ไป 12 นะครับปรากฏว่าคน เปลี่ยนใจไม่กิน M150 ไปกินกระทิงแดงซึ่งเป็นคุณสมบัติที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับเรียกว่าเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่ารสชาติใกล้เคียงกันเป็นรสชาติที่ คนชอบดื่มในลักษณะคล้ายๆกันนะครับ มาปีนี้ นะครับ กระทิงแดงขึ้นราคา12 บาท นะครับขึ้นราคา12 บาทนะครับมันก็น่าจะทำให้คนที่เคยเป็น แฟนคลับของ M150 เนี่ย นะครับจากที่เคยทิ้ง M150 ไปเพราะราคาแพงคือไม่อยากจ่ายเศษ2บาทนะครับฉันอยากจ่ายแค่เหรียญ10นะครับไปกินกระทิงแดงเนี่ยนะครับก็น่าจะเปลี่ยนใจกลับมากิน M150 เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าราคามันก็เท่ากันละ
อืม
นะครับ
ครับ
โอกาสที่เขาจะเปลี่ยนใจไปกินคาราบาวแดงเนี่ยผมว่ามันอาจจะยากหนึ่งมันคนละไทป์อะนะฮะ
อืม
คือมันรสชาติมันต่างกันออกไปเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นตัวตอบคำถามชัดเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คนหนีจาก M150 ไปกระทิงแดงแต่ไม่ไปคาราบาวแดงนะครับเพราะว่ายอด Market Share ของคาราบาวแดงเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะก็นิ่งอยู่กับที่นั่นแหละนะครับแต่ของกระทิงแดงเนี่ยมันขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับขึ้นราคาของกระทิงแดงในปีนี้เชื่อว่าแฟนคลับที่เคยกิน M150 แล้วหนีไปกินกระทิงแดงเนี่ย จะกลับ
อืม
มา อยู่ที่ M150 อีกครั้งหนึ่ง นะครับมันก็จะทำให้ส่วนแบ่งการ
อืม ลมพัดหวน
ตลาดของ M150 เนี่ย ลง นะคนกินนะครับเคยอยู่เคยกิน
ครับ
<laughs> นะครับหนีไปเพราะราคามันแพงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องกลับมานะครับนี่คือ point สำคัญเลยสำหรับ
อืม
OSP
ครับ
นะฮะที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับตัวนี้เราให้ราคาพื้นฐานเนี่ยนะครับเป็นของ IAA Consensus อยู่ที่36 บาท นะครับสำหรับตัว
ครับ
OSP
เออ
ครับ
ครับแม้จะหวนกลับมาไม่หมดแต่มันก็ต้องหวนกลับมาอย่างมีนัยยะบ้างล่ะ <chuckles> หลังจากกระทิงแดงขึ้นราคาอย่างนั้นนะครับคุณอาทิตย์
ถูกต้องครับ
<chuckles> อา
1% ก็เป็นบวกแล้วครับ
นี่คือ ครับ ครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกจากหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณอาทิตย์ จันทร์สว่างเป็นหุ้นเด่นเล่นสั้นนะครับ OSP โอสถสภาหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อแล้ว อิงราคาเป้าหมายพื้นฐานจาก IAA Consensus ไว้เท่าไหร่นะครับคุณอาทิตย์
36ครับ
36 บาทนะฮะหุ้นเด่นเล่นสั้นตัวแรกก็คือ
จริง
OSP โอสถสภานั่นเองนะครับ ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับคุณอาทิตย์ครับ
ตัวที่2เนี่ยนะครับ เป็นลงทุนระยะสั้นก็ได้กลางก็ได้ยาวก็โอเคนะครับนั่นก็คือตัวโลด
สั้นกลางยาวได้หมดเลย
ได้หมดครับตัวนี้นะฮะคือตัว ROJNA ครับ นะฮะคือตัว ROJNA ที่ผมเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คือปีนี้นะครับ อุตสาหกรรมที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับต่างทยอยปรับเพิ่มยอดขายที่ดินกัน ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับเพราะกระแสมันดีมากครับพี่ยุทธนากระแสในเรื่องของ
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้ากระแสในเรื่องของทุนจีน China Plus One นะครับทุกอย่างเนี่ยมันหลั่งไหลเข้ามาหมดนะครับก่อนหน้านี้รถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเป็นผู้ผลิตอย่างเช่น BYD เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มของพวกซัพพลายเออร์ นะครับที่ตามเข้ามานะครับก็เลยทำให้ยอดขายที่ดินของผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันทะลุเป้านะครับพอทะลุเป้าเสร็จนะครับเขาก็ยังเห็นโมเมนตัมของนักลงทุนที่เข้ามาพูดคุยเข้ามาแสวงหาในเรื่องของที่ดินในการสร้างโรงงานเนี่ยยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเขาก็เลยมีการปรับเพิ่มเป้าหมายยอดขายขึ้นอีก นะครับในปีนี้นะครับซึ่งรายล่าสุดก็คือตัวอมตะนะครับจะเห็นว่าราคาหุ้นอมตะก็ break high สำหรับรอบนี้ไปแล้วนะครับ ตัว WHA วันนี้โบรกฝรั่งก็เพิ่งปรับ อัปเกรดราคาขึ้นมานะครับก็เลยทำให้ตัว WHA บวกขึ้นมาเกือบ 4% นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวไปแล้วนะครับก็กำลังจ่อ break high กันเนี่ยเราก็เลยหาหุ้นที่มัน laggard มาให้ก็คือตัว ROJNA เป็นตัวที่ ยัง laggard ของกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม laggard อย่างเดียวคงไม่พอนะครับก็ต้องไปดูในเรื่องของงบด้วยนะครับไปดูในเรื่องของ Story Growth ในปีนี้ด้วยนะครับปรากฏว่าทางพี่ศิริการของเราเนี่ยพี่เคงเนี่ยนะครับให้
ครับ
คาดการกำไรจากการดำเนินงานในปีนี้นะครับ โตแบบ มโหฬารนะครับโตแบบมโหฬารใช้คำว่ามโหฬารนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยกำไรปกตินะไม่ใช่กำไรพิเศษนะกำไรปกติปีที่แล้วเนี่ย385ล้านบาทปีนี้พี่เคงมองไว้อยู่ที่700ล้านนะ อันนี้ตัวเลขกลมๆนะครับ
โอ้โฮ เท่าตัว เท่าตัวนะ
ถูกต้องครับ
ครับ
นะครับอยู่ที่700ล้าน นะครับ700ล้านนะครับถ้าจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆก็ประมาณสัก 80% นะอาจจะไม่ได้ถึงกับเท่าตัวขนาดนั้น <laughs> นะครับ ตัวเนี้ย กำไรที่เป็นกำไรปกติมันเร่งตัวขึ้นแน่นอนเร่งตัวขึ้นจากอะไรนะครับ1ยอดขายที่ดิน นะครับยอดขายที่ดินเนี่ยนะครับปีที่แล้วขายได้เยอะ ขายได้เยอะแสดงว่ามี backlog อยู่ในมือเยอะนะครับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรับรู้รายได้เมื่อไหร่ก็คือรับรู้รายได้ปีนี้ นะครับ backlog ที่มีอยู่ในมือเนี่ยนะครับก็จะมารับรู้รายได้ในปีนี้เพราะฉะนั้นรายได้ก็จะเข้ามากำไรสุทธิมันก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้เฉพาะในส่วนของนิคมนะ ซึ่งROJNAเนี่ยนะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยจะพิเศษกว่านิคมคนอื่นก็คือมีสัดส่วนรายได้ที่มาจากโรงไฟฟ้าเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากการขายที่ดิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งที่เป็นโรงไฟฟ้าปีนี้นะครับ เป็นปีที่กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะลืมตาอ้าปากได้นะครับหลังจากที่ถูกกดดันหรือว่าขาดทุนมาในช่วงที่ราคาพลังงานเนี่ยพุ่งสูง นะครับตอนนั้นที่ราคาพลังงานพุ่งสูงเนี่ยนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เป็นพวก SPP เนี่ยถึงกับขาดทุนเลยนะ เพราะ
ครับ
ค่าไฟฟ้าที่เป็นค่า FT เนี่ยมันขึ้นไม่ทัน มันขึ้นไม่ทันนะครับแต่ปีนี้นะครับค่า
อืม
FT มันขึ้นนะครับปรากฏว่าต้นทุนพลังงานลง
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ margin เนี่ยที่ได้เนี่ยมันถ่างมากขึ้นมันกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้กำไรสุทธิของโรงไฟฟ้าที่ของโรงROJNAเนี่ยกลับมาเป็นบวก นะครับมันก็เลยทำให้ROJNAปีนี้มี2แรงบวก นะครับทั้งโรงไฟฟ้าและที่ดินนะครับโตพร้อมกันแบบนี้มันก็เลยทำให้กำไรสุทธิเนี่ยมันแบบ2เท่าอย่างที่พี่ยุทธนาเรียน นะครับนี่คือ
อืม
factor ในเชิงพื้นฐานนะครับก็เลยเลือกROJNAเนี่ยมาเป็น top pick ในวันนี้ให้กับนักลงทุนครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางยาวถือได้หมด
ครับ และ ครับ นะสั้นกลางยาวได้หมดเลยสำหรับหุ้นเด่นตัวที่2จากหลักทรัพย์กรุงศรีก็คือตัวของนิคมอุตสาหกรรมROJNAนั่นเองนะครับหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อROJNAเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณอาทิตย์ครับ
พื้นฐานปลายปีเราให้อยู่ที่ 7.40 บาทครับพี่ยุทธนาครับ
โอ้มีแก็ปประมาณบาทหนึ่งถ้าเทียบกับราคาในกระดานตอนนี้
ถูกต้องฮะ
<laughs> อีกบาทหนึ่งนะครับ
อยู่แถวๆนี้เลยฮะ
นะเล่นได้ทั้งสั้นกลางและยาวนะครับสำหรับหุ้นเด่นตัวที่2จากหลักทรัพย์กรุงศรีก็คือนิคมอุตสาหกรรมROJNAนั่นเองนะครับ ตัวแรกเล่นสั้น OSP ตัวที่ 2 สั้นก็ได้กลางก็ได้ยาวก็ได้ก็คือนิคมอุตสาหกรรม ROJNA นะครับนี่คือ 2 หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณอาทิตย์
ครับ
จันทร์สว่างนำมาฝากกับเราในวันนี้นะครับ Money Plus Online 012 นะครับ Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งนะครับ
ก็ชัดเจนนะว่าเวลาเราจะรู้จักว่าเขาเป็นใครเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาทำธุรกิจกับใคร สินเชื่อใช่ไหมครับก็โตเรื่อยๆนะโตเรื่อยๆแต่สินเชื่อที่กังวลเรื่องของตัว NPL ไม่ว่าสินเชื่อรายย่อยหรือ SME เนี่ยเขามีน้อยสินเชื่อเนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับปี 20 เนี่ยอาจจะสูงขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็นปีที่ควบรวมเพอร์มาต้านะครับเพอร์มาต้าก็คือธนาคารพาณิชย์ที่อินโดนีเซียซึ่งพอมารวมกันปุ๊บก็ต้อง consolidate งบเข้ามาก็เลยทำให้สินเชื่อยกตัวขึ้นสูงนิดนึงนะครับเป็นแล้วก็ค่อยๆปรับสูงเพิ่มขึ้นสังเกตไหมครับตั้งแต่โควิดเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะสินเชื่อก็เติบโตได้ในทิศทางที่โอเคเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นบอกว่าเขาทำมาหากินกับใครเขาปล่อยเชื่อกับใครเราไปดูว่า ลูกหนี้ของเขาเนี่ยป่วยไหม ป่วยไหมถ้าไม่ป่วยก็โอเคก็รับรู้รายได้จากการคิดดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับ